อีกอืม อ่ะใส่ไปที่มือแล้วหวานแล้วกันนะคะ ทุกคนค่ะเพราะพี่สุทำทานคนเดียวนะคะ ค่ะ แล้วก็พริกไทยนะคะไม่ต้องยุ่งยากนะคะ เพราะว่ายุ่งยากและเหนื่อยค่ะ <laughs> สำหรับพี่สุนะคะ ยุ่งยากและเหนื่อยค่ะ เพราะว่าใช้ชีวิตแต่ละวันก็ อ่าก็จะช่วยให้หอมมากเลยนะคะ อันนี้คือน้ำมันมะพร้าวนะคะค่ะ ก็จะหอมค่ะ ใส่ไปแล้วนะคะ ใส่ไปตอนผัด เดี๋ยว อันนี้ละค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ คือเป็นสไตล์การทำอาหารที่แบบไม่อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าถ้าทำเป็นอันเล็กๆแล้วมันมันจะเละเวลาผัดนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เลยทำเป็นกลมๆชิ้นใหญ่ก็ไม่ใหญ่มากค่ะ พอดีคำนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆถามพี่สุเนาะว่าพี่สุทานเจเหรอทานมังสวิรัติเหรอพี่สุก็ตอบไม่ถูกเนาะว่าตกลงเขาเป็นอาหารประเภทไหนพี่สุก็เลย ง่ายๆนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนผสมของเราก็ไม่มีอะไรมากเกลือกับพริกไทยเท่านั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าในตัวเบคอนอ่ะเขาเค็มอยู่แล้วมองผ่านกล้องทำไมมันเหมือนใหญ่จัง <laughs> เนี่ยค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวรอให้ร้อนก่อนที่การทานนะคะ ทุกคนค่ะ ต้องตอบว่า แค่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ เพราะว่าถ้าคนทานเจนี่เขาต้องถือศีลกินเจใช่ไหมคะทุกคนค่ะ แต่พี่โสไม่ได้ถือศีลนะคะ <laughs> ก็การทำอาหารก็เลยจะไม่ยุ่งยากนะคะ สไตล์ใครก็สไตล์ใครเนาะในการกินอาหาร แล้วก็ทำอาหารไม่มีอะไรมากนะคะ แค่เกลือกับพริกไทยเท่านั้นนะคะ อันพี่สุก็จะ <laughs> หว่านเกลือลงไม่ได้สิเดี๋ยวเห็นยี่ห้อเขากันทานนะคะทุกคนค่ะ ก็จะมีเพื่อนๆถามพี่สุเนาะว่าพี่สุทานเจเหรอทานมังสวิรัติเหรอพี่สุก็ตอบไม่ถูกเนาะว่าตกลงเขาเป็นอาหารประเภทไหนพี่สุก็เลยก็จะมีเพื่อนๆถามพี่สุเนาะว่าพี่สุทานเจเหรอทานมังสวิรัติเหรอพี่สุก็ตอบไม่ถูกเนาะว่าตกลงเขาเป็นอาหารประเภทไหนพี่สุก็เลยกันทานนะคะทุกคนค่ะ ตัวใช้ไอ้นี่นะคะผัด เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าน้ำมันมะพร้าวค่ะ ในการผัดนะคะแต่ว่าก็ก็ไม่ได้ผิดศีลธรรมอะไรนะคะ แต่ว่าไม่ไม่ได้ถือศีลไม่ได้นุ่งขาวห่มขาวเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วเดี๋ยวมาแบ่งอีก อ่ะใส่ไปที่มือแล้วหวานแล้วกันนะคะ ทุกคนค่ะเพราะพี่สุทำทานคนเดียวนะคะ ค่ะ แล้วก็พริกไทยนะคะ ก็จะช่วยให้หอมมากเลยนะคะ อันนี้คือน้ำมันมะพร้าวนะคะค่ะ ก็จะหอมค่ะ ใส่ไปแล้วนะคะ ใส่ไปตอนผัด เดี๋ยวหลายเรื่องเลยราวนะคะอุ้ย ชนชนชน กันเบคอนค่ะ ก็จะหอมชื่นใจนะคะ เครื่องปรุงเราก็ ต้มเสร็จแล้วพี่สุก็เลยหั่นแบบว่าหัวหนึ่งคือสองชิ้นนะพริกไทยเนี่ยแหละค่ะ อ่าที่สวีเดนนะคะก็ก็จะมีร้านอาหารเป็นร้านอาหารสำหรับ คนไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ ก็มีนะคะ แล้วก็คนที่กินมังสวิรัติก็มีนะคะ ทุกคนค่ะ อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าถ้าทำเป็นอันเล็กๆอะมันมันจะเละเวลาผัดนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เลยทำเป็นกลมๆชิ้นใหญ่ก็ไม่ใหญ่มากค่ะพอดีคำแล้วค่ะพริกไทยเนี่ยแหละค่ะ ที่สวีเดนนะคะก็ก็จะมีร้านอาหารเป็นร้านอาหารสำหรับ คนไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ ก็มีนะคะ ก็จะช่วยให้หอมมากเลยนะคะ อันนี้คือน้ำมันมะพร้าวนะคะค่ะ ก็จะหอมค่ะ ใส่ไปแล้วนะคะ ใส่ไปตอนผัด วันนี้มีเมนู เบคอนผัด มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งเตรียมไว้แล้วค่ะ เบคอนกำลังจะ สุกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะอ้าวลงไปผัดรวมกันเลย นี่แหละค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ ก็การทำอาหารก็เลยจะไม่ยุ่งยากนะคะ สไตล์ใครก็สไตล์ใครเนาะในการกินอาหาร แล้วก็ทำอาหาร แล้วก็คนที่กินมังสวิรัติก็มีนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่เกลือกับพริกไทยเท่านั้นนะคะ อันพี่สุก็จะ <laughs> หว่านเกลือลงไม่ได้สิเดี๋ยวเห็นยี่ห้อเขาไม่มีอะไรมากนะคะ แค่เกลือกับพริกไทยเท่านั้นนะคะ อันพี่สุก็จะ <laughs> หว่านเกลือลงไม่ได้สิเดี๋ยวเห็นยี่ห้อเขาอีกแต่เพียงแต่ว่ามาแบ่งปันกันนะคะว่าเออแต่ละวันเรากินอะไรกันบ้างนะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ พี่สุก็จะกินประมาณนี้แหละค่ะ ต้องตอบว่า แค่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ เพราะว่าถ้าคนทานเจนี่เขาต้องถือศีลกินเจใช่ไหมคะทุกคนค่ะ แต่พี่สุไม่ได้ถือศีลนะคะ <laughs> แล้วก็คนที่กินมังสวิรัติก็มีนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ละค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ คือเป็นสไตล์การทำอาหารที่แบบไม่ต้มเสร็จแล้วพี่สุก็เลยหั่นแบบว่าหัวหนึ่งคือสองชิ้นหลังจาก สุกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะอ้าวลงไปผัดรวมกันเลย นี่แหละค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ กันทานนะคะทุกคนค่ะ ก็จะช่วยให้หอมมากเลยนะคะ อันนี้คือน้ำมันมะพร้าวนะคะค่ะ ก็จะหอมค่ะ ใส่ไปแล้วนะคะ ใส่ไปตอนผัด เดี๋ยวหลายเรื่องเลยราวนะคะอุ้ย ชนชนชน กันไม่มีอะไรมากนะคะ แค่เกลือกับพริกไทยเท่านั้นนะคะ อันพี่สุก็จะ <laughs> หว่านเกลือลงไม่ได้สิเดี๋ยวเห็นยี่ห้อเขาอีกซอสเซิร์ชอะไรก็ไม่ต้องมีนะคะ ทุกคนค่ะแค่นี้ละค่ะ เพราะว่า อ่าถึงแม้ว่าเราจะไปกินตามร้านอาหารนะคะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะ ก็มีแต่เกลืออืม อ่ะใส่ไปที่มือแล้วหว่านแล้วกันนะคะ ทุกคนค่ะเพราะพี่สุทำทานคนเดียวนะคะ ค่ะแล้วก็พริกไทยนะไม่มีอะไรมากนะคะแค่เกลือกับพริกไทยเท่านั้นนะคะ อันพี่สุก็จะ <laughs> หว่านเกลือลงไม่ได้สิเดี๋ยวเห็นยี่ห้อเขาอีก ก็การทำอาหารก็เลยจะไม่ยุ่งยากนะคะ สไตล์ใครก็สไตล์ใครเนาะในการกินอาหารแล้วก็ทำอาหารนะคะ ถามว่าทำไมพี่สุถึงทำ มันฝรั่งหัวใหญ่จัง จริงๆไม่ได้เป็นชิ้นใหญ่หรอกค่ะเขาเป็นลูกเล็กๆมานะคะแล้วก็ แต่ว่าก็ก็ไม่ได้ผิดศีลธรรมอะไรนะคะแต่ว่าไม่ไม่ได้ถือศีลไม่ได้นุ่งขาวห่มขาวเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วเดี๋ยวมาแบ่งเบคอนค่ะ ก็จะหอมชื่นใจนะคะเครื่องปรุงเราก็หลังจาก สุกแล้วนะคะทุกคนค่ะอ้าวลงไปผัดรวมกันเลย นั่นแหละค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ วันนี้มีเมนู เบคอนผัด มันฝรั่งนะคะมันฝรั่งเตรียมไว้แล้วค่ะ เบคอนกับซอสเซิร์ชอะไรก็ไม่ต้องมีนะคะทุกคนค่ะมีแค่นี้ละค่ะเพราะว่า ถึงแม้ว่าเราจะไปกินตามร้านอาหารนะคะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะก็มีแต่เกลือกันทานนะคะทุกคนค่ะ ถั่วใช้ไอ้นี่นะคะผัด เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าน้ำมันมะพร้าวค่ะ ในการผัดน้ำพริกไทยเนี่ยแหละค่ะ ที่สวีเดนนะคะก็ก็จะมีร้านอาหารเป็นร้านอาหารสำหรับ คนไม่กินเนื้อสัตว์นะคะก็มีนะคะ กันทานนะคะทุกคนค่ะ นะคะ ถามว่าทำไมพี่สุถึงทำ มันฝรั่งหัวใหญ่จัง จริงๆไม่ได้เป็นชิ้นใหญ่หรอกค่ะเขาเป็นลูกเล็กๆมานะคะแล้วก็หลายเรื่องหลายราวนะคะอุ้ย <laughs> ชนชนชน กันค่ะ อันนี้ละค่ะ เมนูง่ายๆค่ะไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ คือเป็นสไตล์การทำอาหารที่แบบไม่ ง่ายๆนะคะทุกคนค่ะส่วนผสมของเราก็ไม่มีอะไรมากเกลือกับพริกไทยเท่านั้นนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าในตัวเบคอนอ่ะเขาเค็มอยู่แล้ว ก็การทำอาหารก็เลยจะไม่ยุ่งยากนะคะ สไตล์ใครก็สไตล์ใครเนาะในการกินอาหารแล้วก็ทำอาหาร อันนี้ละค่ะ เมนูง่ายๆค่ะไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ คือเป็นสไตล์การทำอาหารที่แบบไม่อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าถ้าทำเป็นอันเล็กๆอะมันมันจะเละเวลาผัดนะคะทุกคนค่ะก็เลยทำเป็นกลมๆชิ้นใหญ่ก็ไม่ใหญ่มากค่ะพอดีคำแล้วค่ะก็จะช่วยให้หอมมากเลยนะคะอันนี้คือน้ำมันมะพร้าวนะคะค่ะ ก็จะหอมค่ะใส่ไปแล้วนะคะใส่ไปตอนผัด เด็กหลายเรื่องหลายราวนะคะอุ้ย <laughs> ชนชนชน กันหยิบอืม อ่ะใส่ไปที่มือแล้วหวานแล้วกันนะคะทุกคนค่ะเพราะพี่สุทำทานคนเดียวนะคะ ค่ะแล้วก็พริกไทยนะ ง่ายๆนะคะทุกคนค่ะส่วนผสมของเราก็ไม่มีอะไรมากเกลือกับพริกไทยเท่านั้นนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าในตัวเบคอนอ่ะเขาเค็มอยู่แล้วแล้วก็คนที่กินมังสวิรัติก็มีนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะคะแค่เกลือกับพริกไทยเท่านั้นนะคะ อืมพี่สุก็จะ <laughs> หว่านเกลือลงไม่ได้สิเดี๋ยวเห็นยี่ห้อเขาอีกค่ะ อันนี้ละค่ะ เมนูง่ายๆค่ะไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ คือเป็นสไตล์การทำอาหารที่แบบไม่มองผ่านกล้องทำไมมันเหมือนใหญ่จัง <laughs> เนี่ยค่ะ เมนูง่ายๆนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวรอให้ร้อนก่อนเนี่ยพี่คะ อันนี้ละค่ะ เมนูง่ายๆค่ะไม่ต้องอะไรมากมาย